เออ สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ วันนี้พามาชม ความคืบหน้างานขุดลอก ขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับ จานชูตายเนี่ยครับวันนี้ร้อยสี่สิบตักคันเดียวครับ เนื่องจากว่าซานี่ เติมเชื้อเพลิงอยู่ฝั่งทางด้านโน้นนะครับพุ่น เห็นได้แขนแล้วนะ ซานี่รับดินอยู่ที่เทครับ เติมเชื้อเพลิงอยู่ จานชูรับหน้าที่คนเดียว งานของ ของเราก็ไปประมาณ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าจากดูกับสายตานะครับไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ถือว่าเร็วนะ ของผมนี่หก หกหมื่น หกหมื่นเจ็ดพัน แปดร้อยคิว หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยคิว ทำงานแค่สิบวันเอง ได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือดูจากสายตานะกะกะเอานะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านะ นี่ก็ระดับสุดตรงนู้นแล้วครับ เขตที่คนยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ช่างมา วัดคิวครับวัดคิวดินเพื่อที่จะ เช็คระดับแล้วก็เบิก เบิกงานครับเบิกเอ้ยใช่เบิกเงินครับ เบิกเงินการขุดว่า ขุดไปเท่าไหร่คิวแล้วกี่คิวแล้ว โอ้ จานชูตักคันเดียวเลย เอออ่ะ เออ ดินค่อนข้างจะหนักครับเพราะว่าดิน ชื้นนะครับดินชื้นหนักเอาเรื่องเลยนะ ดูจอรอกันไปแถวเลย เดี๋ยวสถานีเติมน้ำมันเสร็จก็ ลงมาช่วยตักแล้วครับ งานถามว่าทำยากไหม ผมว่าไม่ยากนะครับดูสภาพดิน อันนี้คือที่รถยืนเนี่ยอันนี้คือเปิดไปประมาณ อู้เปิดไปประมาณเม็ดหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ไอ้ที่รถยืนทั้งหลายทั้งเลนั่นนะเนี่ยที่รถดำยืนอยู่คือเปิดไปแล้วนะ พื้นบนก็จะสูงกว่านี้อยู่ครับ เปิดไปประมาณหนึ่งเม็ดนะ ก็ถือว่าทำง่ายครับ ตอนนี้ดินก็จะเริ่ม ยิ่งขึ้นไปก็ยิ่งแห้งแล้วครับตอนนี้ดินเปียก เหลือน้อยแล้วล่ะ เนี่ยเหลือฝั่งทางนี้ฝั่งนี้จะเป็นดินทรายครับฝั่งทางนี้ ทางนี้จะเป็นดินทรายทางนี้จะสูงหน่อยนะครับเนี่ยดินทางนี้ทรายสวยๆเลย นี่ก็จะอยู่ประมาณ ความลึกจากพื้นบนถึงข้างล่างอยู่ประมาณสองเมตรนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ลอกไปบางๆประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ฝั่งนี้ลอกไปประมาณเมตรห้าสิบ ดินนี้ก็ แมคโครสามารถเดินลงมาได้นะครับ ตรงนี้เดินมาได้ลงมาได้เลยไม่จมนะ แต่ฝั่งนู้นอ่าเนี่ยทางนี้อาจจะไม่แน่นะครับเละๆเนี่ย แต่ตรงผมยืนนี่คือเดินลงมาได้เลย ลงเติมเปรงរួចเดินเจ้ามาจีได้ดับรถดำเลยเด้อ เออปั่นก่อน นี่ เดี๋ยวถามรถดำก่อน เอาน้ำมันคนละกี่ลิตร ห้าสิบลิตรพอไหม น่าจะได้คนละห้าสิบลิตรละ เออเออเออ อู้ ตรงนี้เปียก ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ช่างมาเช็คระดับ เช็คคิวดินให้ว่าขุดไปเท่าไหร่แล้ว อึ๊บอ่ะ ว้า ได้ไหม
เฮ้ยน่าจะขาดมายี่สิบเซนพี่
ตัวนี้นะ เช็คระดับแป๊บหนึ่ง
ผ่านครับพี่
ได้ไหมตัวนี้ได้
งั้นผ่านหมดครับงั้นมีเกินด้วย
นี่แหละ แสดงว่าตรงนี้ลึกเกินนั่นนี่ เนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ครับเนี่ยเนี่ยลึกเกินแน่นอนตรงนี้
นี่เราจิ้มตัวนี้ดู ตรงนี้สามสิบแปดเจ็ดผ่าน
ได้ไหม
สามสามแปดแปด เก้าแล้ว
ได้ไหมครับ
ผ่านครับผ่าน
แสดงว่านั้นลึกเลยนะ
ครับมันน่าจะลึก
ลึกมาก
ครับยัน
โอเครู้เรื่องแล้ว ตรงนี้ลึกเกินครับ ตรงนี้ได้ ระดับนี้เลยจานชู ขุดได้เป๊ะมากเลยพอดีเลยครับ อันนี้คือเกินแล้วนะครับเกินสิบห้าเซน ระดับเกินสิบห้าเซนนะครับตรงนี้น่าจะเกินเยอะอยู่ ตรงนี้น่าจะเกินยี่สิบเซน เนี่ยเกินเยอะเลย โอ้ดีนะช่างช่างมาทันเวลาพอดีเลยแจ๋ว ไม่งั้นเอาดินออกอย่างเยอะเลยนี่เกินเยอะเลยครับ โอ้ สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยวต้องหาอะไรมาทิ่มตรงนี้ไว้แล้วนี่ ตรงนี้ได้ระดับนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวหาไม้มาทิ่มไว้ก่อน อืม อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านสวัสดีครับผม รู้ระดับแล้วล่ะ เอ๊ะไปปลาเบียร์ช่างกินอีกแล้ว
การไปลองเบียร์แค่อยากจะรู้ว่าทำไมเสียบเสียบทำไมถึงรู้ว่ามันได้ระดับ
เอ๊ะ
เมื่อก่อนเน้นแต่ซองกล้องแล้วก็ถือสตาฟกันเนาะ ทันสมัยเออทุกวันเนาะ
นึกว่าปลาเบียร์ช่างกิน สวัสดีครับ เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ฮะ
ลองจะชายนะครับ
อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะขับรถแต่ชายพังอ่ะ ขับพังแล้วหนีอ่ะ
หมดแล้วไม่ใช่ผมคนอื่น
ฮะ เออพี่ชาย
ไม่ใช่ผม
จัดการเลยมานี่ เจอแล้วเนี่ย ฟังเลย ตรงนี้ลึกเกินอ่ะ
ผมว่าแล้วบอกพี่ตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะลูกน้ำมันไหลลงมานี่หมด
นั่นน่ะ อ่ะลึกเกินลึกเกินประมาณยี่สิบเซนอ่ะ เนี่ย
ก็ไว้เผื่อเราตีตีไอ้พวกโคอะไรกบ ลงได้ไหมครับ
ฮะ
ลงได้นะ
ลงไปทำไม
ไม่คุณมาได้
แมคโครนะ ได้ แข็ง เดี๋ยวผมจะปักธงไว้ว่าตรงนี้ คือระดับได้แล้วตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้แหละ ระดับนี้เลย ระดับนั้นนะได้เลยนะนะ ตรงนั้นอ่ะฮะ เกินสิบห้าเซน
เอาไว้ชดเชยตรงไหนที่มัน
เออ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม